สำบายดี ที่บ้านสวนวัชรพล สวนดินดอยนางิ้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ให้หลานติดระบบสปริงเกอร์น้ำ บานแล้วตัวนี้ ใส่ต้นมะพร้าวทุกต้นพี่น้อง ซ่อยเหลือเขากัน อันที่มีตั้งแต่ดอกผู้มากกว่านี้นะ <laughs> โอ้ น่าจะมีตัวเมีย มีแต่ดอกผู้ก่อน <laughs> เอา ต่อไปอาจจะมี <laughs> มันแต่ผู้ไว้ มันแม่ไป <laughs> มันแต่ดอกผู้ เอา ไม่เป็นไร เวลาเขา 100 ปีพุ้นเนาะ เขาตายหีจาก คือจะเอาท่อ PVC และระบบติดตั้งยาวอาลาดทุกแถวทุกต้นนะพี่น้อง <laughs> อุปกรณ์มาเบิดแล้ว หลานสิค่อยเฮ็ด ผู้เดียวเราง้อมๆ อยู่เนี่ย ผมก็ขึ้นมาซอยบ้าง <laughs> เพราะเขาต้องเน้นหนักพิเศษเด้ ช่วงหน้าแล้งสิมานี่ เพราะมันกำลังเริ่มติดจั่นเบิดทุกต้นแล้วพี่น้อง ยังรอเบิ่ง เรากลนไปเบิดแล้ว <laughs> อาลาดไปเบิดแล้ว แต่เราสิวางระบบ คือจี้จุดให้มันอยู่เฉพาะต้น บ่ให้มันกระจาย <laughs> จี้จุดเฉพาะต้น โอ้ย <laughs> บรรยากาศคล้ายๆ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ที่บ้านสวนวัชรพลน่ะ คล้ายๆ ฝนสิตก พุ่นน่ะ ต่อมันผสมเกสรให้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ต่อใหญ่ตัวนี้ เขาเอิ้นต่อใหญ่นี่ บ่แม่นต่อน้อยเด้อนี่ อันนี้ต่อใหญ่ ต่อหัวเสือใหญ่ ซุมน้อยๆ เป็นต่อน้อยดอก โอ้ย มันอยู่ใกล้ป่าเนาะ ใกล้ภู ฮังเราจักว่าอยู่ไสแหล้ว <laughs> เราก็สิเฮ็ดทีละครึ่ง ทีละครึ่งแล้วมาเนี่ย มันบ่น้อยที่ป่าใหญ่นี่ เมียเอแลเพิ่นนี่ ผมมาย่างสำรวจตรวจตาเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง มันจะมีด้วงแรด เพราะว่ามันเข้าฤดูหนาว มันขึ้นมาทำลายได้ เห็นว่ามันทำลายแล้ว ยอดหางอยู่พุ่นสูงๆ มันทำลายไปตั้งแต่ยอดน้อยๆ สินี่บอกอยู่ บ่งาม มันไม่งามตา ประคบประหงมไปซะละ มันมีเลยเนาะพี่น้อง กว่าสิได้ส่ำนี้มันก็ใช้เวลาได้ 3 ปีกับ 2 เดือน 3 เดือนใกล้แล้ว วันที่ 30 นี่ก็ครบ ไคอยู่ นี่คือดอกแม่ ตัวดอกแม่พี่น้องนี่ ที่เป็นโอโป้เนี่ย ตัวปูติปีขึ้นมาคือดอกตัวเมีย แล้วก็ซ้อนต่อไปก็เป็นตัวเมียอีก ดอกตัวเมีย <laughs> เฮาต้องใจเย็นๆ ตัว สิไปเร่งเขาบ่ได้ดอก ธรรมชาติของเขาแต่งบ่ได้เด้ มันสั่งบ่ได้คือก๋วยเตี๋ยวเด้ <laughs> กลไกธรรมชาติของเขา หนึ่ง อุดมสมบูรณ์ ดูแลเอาใจใส่ <coughs> ก็ใส่ได้เท่านั้น สิไปเร่งให้เขาออกจันทร์เถินเนี่ย ไว้ บ่ฮอดเวลาเขาบ่ออกเด้อ นะครับ <laughs> ผมสิส่องหาตัว เอฟซีเพื่อนๆ ผู้ปลูกบักพร้าวน้ำหอมโซนอีสานบ้านเฮานะครับ เอาตัวอย่าง โอเค นี่ก็อยู่แดนแดที่ลาดเชิงเขา เราบ่มีร่องน้ำคือภาคกลางเขาดอก เราใส่น้ำโซลาร์เซลล์ พลังแสงอาทิตย์นะครับ ผมสิย่างเบิ่ง ให้จะมีศัตรู ตัวนี้ไข่เว้ย เป็นจั่นตัวเมียมาพร้อม <laughs> แป้งแป้งอังปัง สังเกตได้ง่ายๆ พี่น้อง สังเกตได้ง่ายๆ <laughs> สังเกตได้ง่ายๆ ผมสิเหลียวเบิ่งว่ามันหาหยังนี่ หาพวกศัตรูเขา อันนี้จั่นตัวผู้ ล่อแมลงมาตัวนี้ <laughs> นั่นเด้ ต่องอมๆ อยู่เด้พี่น้อง จั่นตัวผู้ ถัดออกมาก็เป็นจั่นตัวเมียนี่ กำลังพอวอมาแล้ว <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ม่วนซื่นหัวแซวกับการเกษตร มีความสุข <laughs> มีความสุข โอ้ แล้วบักพริกแดงแจ๊ไว้แล้ว ใกล้สิพอเก็บแล้ว <laughs> มันสุกเบิดสุหมากก่อน ยังสิมาเก็บ พริก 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 แล้วภารกิจทางในบ้านก็สิพาแม่บ้านออกมา เอาถ่านออกจากเตา <laughs> เดี๋ยวนี้มันยาก ภารกิจอยู่หลายอย่าง มื้ออื่นก็สิไปงานขาวดำพี่น้อง <laughs> เบิ่งปลา บ่ได้ กุ้งก็หลายเด้พี่น้อง กุ้งก็เยอะ ปลาก็เยอะ บักนาวถือว่าโอเคอยู่ดอกพี่น้อง มะนาวแป้นพิจิตรนี่ถือว่าโอเค <laughs> แต่ว่าก็ต้องเอาวัชพืชออก หญ้าบ่ให้มี <laughs> เอาวัชพืชออก <laughs> เขาก็งามของเขาเองดอกนะครับ <laughs> โอ้ ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป อ่ะ สำบายดี พาพี่น้องเลาะสวน <laughs> สำบายดี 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 สำหรับบ่ายๆ วันนี้นะครับ ก็สิลงไปเฮ็ดเวียกต่อบ้านไร่นาเราพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีเพื่อนๆ ทุกคนเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อยากถามปัญหาแนวใดก็ยินดีตอบคำถามทุกคำถามครับผม สำบายดี บ๊ายบายมื้อนี้ครับผม